รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศาลเจ้าทับทิมแห่งนี้มีประวัติมาแล้ว 178 ปี ก็เปลี่ยนแปลงมาพัฒนามาเรื่อยสมัยก่อนมันก็เล็กๆเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่แล้วก็ มันทำอะไรฟ้างฝางขึ้น ยี่กัวชิวอีกจะเป็นวันจัดงานของทุกปีของเดือนจีนนะฮะงานทั้งหมดมี 3 วันเริ่มตั้งแต่วันนี้วันแรกวันนี้กิจกรรมวันแรกวันนี้จะมีการออกแห่ให้ชาวดำเนินสะดวกตำบลดำเนินสะดวกเนี่ยมากราบไหว้กันฮะ
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ เลือกสมุนไพรคุณภาพเลือกขาวละออเภสัช
เคอร์มิน 500 plus ของขาวละออ ขมิ้นชัน เสริมด้วยพริกไทยดำ
คนดำเนินสะดวกเนี่ยพวกเขาขยันอยู่แล้ว ถึงกับเคยมีคำบอกว่าความขยันหมั่นเพียรเนี่ยเป็นเรื่องของ มนุษย์ แต่ความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องของฟ้าดินนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดำเนินสะดวกเนี่ยคนดำเนินเนี่ยก็จะ เข้าวัดนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนก็จะเข้าศาลเจ้า เข้าโรงเจนะครับ แล้วเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นเลิศนะครับในเรื่องของชาวคลอง ส่วนใหญ่คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็จะอยู่บ้านริมคลองกันนะครับ แล้วก็ เดินทางโดยเรืออย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจะต้องมีขวัญและกำลังใจก็คือเจ้าแม่ทับทิม
ศาลเจ้าทับทิมแห่งนี้มีประวัติมาแล้ว 178 ปี เป็นการรวมตัวของชาวจีนไหหลำ เสือผืนหมอนไปที่ อพยพมาจากเกาะไหหลำได้เลยรวมตัวสร้างศาลแห่งนี้ขึ้นมาก็เปลี่ยนแปลงมาพัฒนามาเรื่อยสมัยก่อนมันก็เล็กๆเดี๋ยวนี้ก็ใหญ่แล้วก็มันทำอะไรฟ้างฝางขึ้น ยี่กัวชิวอีกจะเป็นวันจัดงานของทุกปีของเดือนจีนนะฮะไม่ใช่เดือนไทย เดือนไทยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอาจจะเป็นเดือนมีนามั่ง กลางเดือนมีนามั่งกลางเดือนกุมภาบ้างแต่งวดนี้จะเป็นปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนาฮะงานทั้งหมดมี3วันเริ่มตั้งแต่วันนี้วันแรก28กุมภา วันนี้กิจกรรมวันแรกวันนี้จะมีการออกแห่ให้ชาวดำเนินสะดวกตำบลดำเนินสะดวกเนี่ยมากราบไหว้กันฮะ
ต้อนรับเข้าสู่ประเพณีแห่องค์เจ้าแม่ทับทิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำศาลเจ้าแม่ทับทิมตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับเวลาดีนะครับ 8:49 น.นะครับขบวนกำลังจะเริ่มนะครับผมตอนนี้นะครับจะเห็นว่าขบวนแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มาดับนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับ คนที่อยู่ในขบวนแห่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นลูกหลานนะครับที่นับถือเจ้าแม่ทับทิมนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าลงไปดูได้ส่วนใหญ่พวกเขาประกอบอาชีพ ขับเรือกันนะฮะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยมารวมกันครั้งนี้ถือว่าจัดยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นพลังหนุ่มๆ พวกเขาเนี่ยจะนับถือเจ้าแม่ทับทิมเพราะว่าเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นขวัญและกำลังใจของชาวน้ำเขาเรียกว่าเป็นพลังทางวัฒนธรรมเลยใครที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งเริ่มจากจริงๆต้องเริ่มจากลูกหลานคนไทยหลำเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญเวลาที่มีการมีงานอะไรเงี้ยพยายามกลับมาวันนี้ในพิธีแห่เนี่ยมีหนุ่มสาวมาช่วยเต็มเลยจริงๆแล้วนะครับทราบว่านะครับคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพิธีแห่เจ้าแม่ทับทิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นการแห่ทางน้ำ นะครับสมัยก่อนนะครับแห่ทางน้ำเราก็สงสัยว่าทำไมถึงแห่ทางน้ำเพราะว่าช่วงนั้นน่ะถนนยังไม่มีนะครับเขาแห่ทางน้ำไปขึ้นที่วัด นะครับเพราะว่าอยู่ร่วมกันระหว่างไทยกับจีนไปขึ้นที่วัดแล้วร่างทรงเนี่ยจะขึ้น จากเรือนะครับไปที่วัดแล้วก็ใช้เกี้ยวนะครับแห่ร่างทรงนะครับ เดินไปถึงท่ารถนะครับสมัยก่อนคิดว่าเดินแห่เกี้ยวม้าทรงอ่ะมันจะหนักแค่ไหนแสดงว่าจำนวนศรัทธาตอนนั้นเยอะมากๆนะครับหนุ่มๆตอนนั้นน่ะก็ผลัดเปลี่ยนกันพา เดินแห่เจ้าแม่ไปตามเส้นทางนะครับ ประมาณ2 กิโลอ่ะนะครับเดินด้วยเท้าอ่ะพอสุดจากเรือปุ๊บไปที่เท้านะครับตอนก่อนยังไม่มีรถ นี่พายเรือรับฝรั่งนะตอนนี้ยังพายอยู่ไหมฮะ พายไหม ก็เลยหยุดไง นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกชาวเรือนะครับเพราะว่าเจ้าแม่เนี่ยถือว่าเป็นเทพทางน้ำนะครับที่ประสบ ประทานความสำเร็จนะครับความราบรื่นในการประกอบธุรกิจครับผมรถถ่ายทอดของเราจะเป็นคันแรกเลยนะครับที่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในขบวนแห่นะครับแล้วลำที่2นะครับจะเป็น ประธานเหมือนกันนะครับในการที่จะประพรมน้ำมนต์นะครับที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับ เวลาที่ขบวนแห่ผ่านนะครับก็จะมีการประพรมน้ำมนต์แล้วก็ชาวบ้านก็จะมาโอ้ทำบุญเดี๋ยวดูนะครับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากแล้วลำที่3นะครับก็จะเป็นรูปของเจ้าแม่ทับทิมแต่องค์นี้จะเป็นองค์จำลองนะครับเจ้าแม่ทับทิมรูปที่นี่รูปเคารพที่นี่เนี่ยเก่าแก่อายุ178 ปีนะครับคืนนี้นะครับมาชมกันให้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ มีความสำคัญทุกพระองค์เลยแต่ลำดับถัดๆไปนะครับที่สำคัญก็จะมีอากงและมีเจ้าพ่อต่างๆนะครับ ดูนะครับจะมีการหนุ่มๆเนี่ยเขาจะช่วยกันประดับรถอย่างสวยงามเลยครับผม
ก็รุ่นสู่รุ่นน่ะต่อกันมารุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วก็มาถึงรุ่นลูกก็คือก็เข้ามาช่วยกันก็ชักจูงกันมาอะไรเงี้ยครับคือทุกคนเด็กๆน้องๆวัยรุ่นที่มาช่วยศาลเจ้านี่ก็เพราะศรัทธาองค์เจ้าแม่แล้ววัยรุ่นชอบเข้ามาเพราะว่าที่นี่มี ประเพณีที่ลุยไฟ แล้วก็เดินธูปแล้วก็มีแบกเกี้ยวเงี้ยครับเด็กวัยรุ่นก็จะอยากจะมาลองมาเรียนรู้ว่ามันเป็นยังไงมันคือยังไงอะไรเงี้ยอย่างน้องๆเขาบอกว่าเราทุกคนเราอย่าทิ้งศาลเจ้าครับให้มาช่วยศาลเจ้ากันเพราะว่าถ้าเราทิ้งศาลเจ้าก็จะไม่มีคนดูแลแล้วคนพื้นที่ใกล้เคียงก็ต้องเป็นคนที่ต้องมาดูแลก่อนแล้วคนนอกจะเข้ามา ถ้าคนใน คนใกล้ไม่เอาแล้วคนนอกจะเข้ามาได้ยังไง
แล้วปีหน้าเนี่ยพี่ก็ยังทำในจุดนี้อีกไหมคะ
ครับก็ยังต้องทำครับทำเอากับไม่ทำไม่ไหวอะครับก็ต้องทำตลอดไปครับก็ดูแลตลอดไปครับ
มาแล้วนะครับน้องน็อตนะครับปรับผมน้องนนะครับชาวบ้านนะครับตั้งเครื่องบูชาน่ารักมากๆนะครับตั้งรอตั้งแต่7 นาฬิกากว่าๆเลย
พิธีกรรมตรงนี้มันงดงามอ่ะสามารถทำเป็น signature ของดำเนินสะดวกได้เลย ลูกหลานคนไหหลำเนี่ยก็พยายามจะกลับมา แต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่า หลายชาติพันธุ์ที่เข้ามาเนี่ยทั้งไทยแท้ทั้งจีนแต้จิ๋วก็มีความสำคัญนะครับแต่ทุกคนเนี่ยรักใน ศรัทธาในเจ้าแม่ทับทิมเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ยินดีช่วยนะครับพวกเขาเนี่ยถ้าเราเห็นนะส่วนใหญ่บางทีเป็นลูกคนไทยด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่เป็นลูกจีนเหมือนเผือกนะพวกเขาเป็นลูกคนไทยบางทีเป็นไทยแท้ๆเนี่ยแหละนะครับหรือหางๆลูกเสี้ยวแต่พวกเขาเนี่ยก็คือเพื่อนชวนกันมาแน่นอนที่สุดเขาทำมาหาเลี้ยงชีพแต่พอเขามาเสร็จแล้วเขาสนุกพรรคพวกเยอะนะครับมันเลยแบบโอ้เข้มแข็งปีนี้เห็นแล้วแบบว่าเลือดชื่นใจ
วันนี้กลับมาก็คืนนี้จะมีการลุยไฟ แต่ก่อนนี้การลุยไฟเนี่ยจะ10 ปีมีครั้งหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้มีทุกปี ฮะ แล้วก็การเกี่ยเฮียสมัยก่อนเดินทูปก็ไม่มี ก็จะมีงาน3 วันจะพรุ่งนี้จะมีการเกี่ยเฮียตอนกลางคืน แล้วก็วันที่3ก็จะ มีการกราบไหว้ฮอเฮียตีที่กลางแจ้งฮะไฮไลท์ที่สุดจะเป็นการลุยไฟฮะ
นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ นะครับก็ประกอบพิธีการลุยไฟเหมือนทุกปี นะครับ1 ปี 1 ครั้ง นะครับแล้วก็คืนพรุ่งนี้ นะครับ ก็ช่วยบอกกันต่อ กันไปด้วย นะครับ อย่าแก้ ใจ เดี๋ยวพื้นที่สามเก้านะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะได้ ชม อาราบารมี นะครับ จากองค์ปืนเหล่ากง นะครับ เมียไทยเสียกง นะครับแล้วก็เมียสี่กง แล้วก็บรรดาศิษยานุศิษย์ นะครับ ที่ลุก รูปและสิ่งของ เข้าไปประกอบพิธีงานไฟ นะครับ
ประมาณกี่ปีแล้วที่ร่วม
โอ้โหตอนนั้นเพิ่งยังไม่ถึง10 ขวบเลยนะครับที่มานะครับ ไปมาเพราะที่เนี่ย170 กว่าปีนะครับแต่ยุคของเผือกเนี่ยก็คือนับไปประมาณสัก เกือบ50 ปีนะครับ เราก็มา ทุกครั้งเนี่ยพ่อเนี่ยจะหล่อหลอมด้วยการพามาดูงิ้วเด็กๆเนี่ยเราไม่รู้อะไรหรอกเราแค่มาดูงิ้วแล้วที่นี่มันเป็นงิ้วไหหลำนะฮะ ตอนนั้นเราก็โอ้โหท่วงทำนองก็ร้องเพลงไหหลำเนี่ยมันไพเราะมากนะครับเราก็ชื่นชอบแต่ถามว่าดูรู้เรื่องไหมก็ไม่ถึงกับรู้เรื่องแต่ก็โอเคอ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นภาษาเรานะครับภาษาปู่ย่าตายายเนี่ยเราก็ชอบเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังทางวัฒนธรรมเลยนะครับที่อยากฝากไปนะครับใครที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งเริ่มจากจริงๆต้องเริ่มจากลูกหลานคนไทยหลำเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญเวลาที่มีการมีงานอะไรเงี้ยพยายามกลับมานะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าทางการมาสนับสนุนแต่คนไทยหลำพวกเราเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญมันก็ไม่ขลังเท่านะครับเพราะช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มีนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยมากันตลอดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลที่ไหนเนี่ยเขาจะมาตอนก่อนไม่มีถนนด้วยมันงดงามพายเรือกันมานะครับทีนี้ก็เลยอยากฝากไปถึงทางการเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ประเทศไทยมันจะมีจีนแต้จิ๋วเยอะนะครับจีนไหหลำเนี่ยน้อยแต่ปรากฏว่าที่ดำเนินสะดวกเราเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยอยู่ดีกินดีด้วยการท่องเที่ยวด้วยการขับเรือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะนับถือเจ้าแม่ทับทิมเพราะว่าเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นขวัญและกำลังใจของชาวน้ำโรคภัยไข้เจ็บ ความราบรื่นในการประกอบการค้านะครับและก็ความปลอดภัยต่อครอบครัวเนี่ยที่เนี่ยนะครับก็คือเขาเรียกว่าสายมูเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยตลาดน้ำดำเนินสะดวกแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับทีนี้ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ ความนิยมบริบทของชุมชนมันเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่จัดเนี่ยอยากให้ลูกหลานคนไหหลำแต่ทุกวันนี้ที่ก้าวเดินไปได้ไม่ใช่มีแค่คนไหหลำนะครับคนจีนแต้จิ๋วนะครับ คนไทยที่เป็นชาวเรือนะครับ ก็ยังมาเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้มากันนะครับแล้วก็ให้สนับสนุนเพราะว่า พิธีกรรมตรงนี้มันงดงามอ่ะสามารถทำเป็น signature ของดำเนินสะดวกได้เลยที่เราเห็นทุกวันเนี่ยนะครับพิธีกรรมประเพณีต่างๆ ชาวบ้านทำกันเองนะครับยังไม่ได้ที่จัดสรรเป็นแผนอย่างเป็นระบบผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าหลายนะครับ หลายหน่วยงานเนี่ยมาคุยกันทั้งทางรัฐทั้งเอกชนนะครับ ถ้ามาร่วมกันแล้วสร้างปฏิทินเป็นกิจกรรมและการท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยไม่ยากกันนะครับแต่ที่ผ่านมายอมรับว่าต่างคนต่างทำคนดำเนินสะดวกเนี่ยได้ชื่อว่าเก่งนะครับไม่ว่าจะทำเกษตรก็เก่งค้าขายก็เก่งแต่เราขาดอย่างหนึ่งก็คือรวมกันทำเป็นตั้งเป็นยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะเรียกว่าผมคิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับว่าประชาชนนำทางการนะครับยังทำได้ดีอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าได้มาบูรณาการได้ไปอยู่ในปฏิทินที่ต้องห้ามพลาดอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่ยากสามารถที่จะเป็น destination ที่ต้องห้ามพลาดสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้เลยนะครับ
ถ้าท่านใครที่ศรัทธาในองค์เจ้าแม่ทับทิมนะ ก็มีโอกาสก็ปีหน้าก็ขอให้มาร่วม ทำบุญร่วม งานด้วยกันฮะ
ขอทุกคนนะนับถือเจ้าแม่ให้มากราบไหว้ศาลเจ้าแม่ขอให้สุขภาพแข็งแรง และจะได้ผล
มาอยู่หรือว่ามาทำงานกับศาลเจ้าเนี่ยครับนานแค่ไหนแล้วครับ
50ตั้งแต่หนุ่ม
ตอนนั้นจะหนุ่มเลยฮะ
นี่75แล้ว
โอ้ย75
ระวังลื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเราก็เดินเข้ามาในถ้ำน้ำแข็งที่เขาบอกว่าถ้ำน้ำแข็งพันปีนะครับผม พันปีจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะน้องพลอยนะ เวลานักท่องเที่ยวมาเขาจะพาเรา เราก็จะ เดินถ่ายรูปไปเรื่อยเนี่ยพื้น
พื้นลื่นๆเลย
ลื่นๆนะ นักท่องเที่ยวมาก็ มาเที่ยวที่นี่เขาบอกว่าไงรู้ป่ะน้องพลอย
ค่ะ
ทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเดือนพฤศจิกาเนี่ยเขาจะปิดมันฉะนั้น ซ่อมบำรุง
อืม ค่ะ
นี่คือความปลอดภัยของ ยุโรปนะของประเทศสวิสไม่ต้องกังวลเลยว่าขึ้นกระเช้ามาจะเป็นยังไงนะคุณแม่ตุ้ม
โอ้
นะ
This is our mascot,
แล้วพอปีหน้าเนี่ยเขาก็จะมีกระเช้าอะตอนนี้เขากำลังสร้างที่เราขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนดูในรูปภาพที่พี่ปุ๊กถ่ายไว้นะก็จะมีกระเช้าอีกลายหนึ่งนะ
อืม
ทำขึ้นมา พอหลังจากกระเช้าอีกลายหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยโอ้ทีนี้นักท่องเที่ยวมากันสบายเลยขึ้นลงได้เร็วกว่านี้นะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการปิดมันเท่านั้นเลย
ค่ะค่ะ
ปีหน้าเนี่ยขึ้นได้ทุกวันเลย
ว้าว สวยอะ
และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง Line นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ